สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับแพทแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ แพทก็เด็กๆหลับนะคะ ช่วงบ่ายนี้นะคะ ก็รู้สึกเริ่มจะหิวข้าวแล้ว เฮาก็สิลงไปหาหยังกินกันนะคะ เก็บของลงไปก่อน อันนี้เพิ่งเอาขึ้นมาป้อนข้าวพี่พรนะคะ ไปกันเลยนะคะ มื้อนี้กับข้าวของแพทจะมีอีหยังนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันสิตาแซ่บบ่ แล้วก็เป็นตาน่ากินบ่นะคะ นี่เลยตุ๊กตาโชว์แบบนี้เลยค่ะ นู่นค่ะ เบิ่งค่ะ คุณยาย ยาทวดนะคะ นอนเลยค่ะ บะหมี่นะคะ มาถึงแล้วห้องครัวเรา อันดับแรกเลยนะคะ แพทก็จะเอาถ้วยเอาชามไปใส่ไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮากินข้าวแล้วค่อยมาล้างอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้ล้างง่ายเนาะ มีผู้ใดเป็นคือแพทบ่คะเนาะ อันนี้นะคะ นี่เลยแนวกินแพทนะคะ ก็คือนึ่งไก่เหลือไว้สามชิ้นนะคะ กินไปแล้วเมื่อเช้านี้ <laughs> ทุกคน แต่บอกเลยว่ามันอร่อยมาก แซ่บมากอีหลีทุกคนค่ะ แล้วก็มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือป่นกุ้งนั่นเองนะคะ แต่ว่านี่เลยค่ะ แพทจะมาเอาอันนี้ก่อน ก็คือเอาผักของแพทในตู้เย็นก่อนนะคะ นี่ค่ะ สมบัตินะคะ ขาดบ่ได้เลยก็คือผักค่ะ ต้องมีผักนะคะ กินหยังบ่แซ่บแน่นอนทุกคน ถ้าบ่มีผักนะคะ มีผู้ใดเป็นคือแพทบ่ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้ผักแล้วนะคะ เฮาก็มากินกันเลยนี่ค่ะ ก็จะมีป่นกุ้งค่ะนะคะ ป่นกุ้ง กุ้งใหญ่นะคะ กุ้งขาว แพทเอามาตำๆป่นนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาที่แพทถ่ายไว้มื้อเช้านะคะ อันนี้ถ่ายไว้แล้วนะ แต่ว่าบ่ทันกินนะคะ ก็เลยเอาไว้แล้วก็มาลงช่วงนี้นะคะ ทุกคน มาค่ะ มากินข้าวนำแพทเลยค่ะ อันนี้นึ่งข้าวรอบสองนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนึ่งข้าวรอบสองแล้วนะ เพราะว่ารอบแรกกินมื้อเช้าไปเบิดแล้วนะคะ มันก็เลยต้องมากินรอบสอง อ่ะ ฮ้อนหน่อย เฮาก็ต้องลมหน่อยนึงค่ะ มากินข้าวนำแพทค่ะ นี่เลย จ้ำป่นกุ้งนะคะ เผ็ดๆ ตำแซ่บๆนะคะ ทุกคน ใส่บักพริกนะคะ ต้มกุ้ง ลวกกุ้งหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่บักพริกนะคะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนิดนึงนะคะ ปรุงรสด้วยปลาแดกนะคะ หรือน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ ชิมรสเบิ่ง บีบบักนาวใส่นิดนึงนะคะ ทุกคน ถ้ามีบักกอกก็บีบบักกอกนะคะ ขาดอย่างเดียวคือผักแพวค่ะ ตอนนี้ แล้วก็ใส่ต้นหอม แล้วก็ผักชีนะคะ ที่จริงมันต้องใส่ผักแพวนะทุกคน มันจะหอมมากเลยนะคะ ไปยังหิวอีกเลยค่ะทุกคน อันนี้ขนาดเพิ่งกินข้าวขึ้นมานะ คือแซ่บอีหลีอะ แพทรู้สึกว่า แพทอยากกินโดนแล้ว ที่จริงอะแพทอยากกินกุ้งเต้นทุกคน แพทเบิ่งคลิปหลายคลิป คลิปนั้นคลิปนี้แล้วนะคะ อยากกินกุ้งเต้นมากเลย แต่มันหาบ่มีกุ้งเต้นเลย ฝากน้องเขาไปซื้อในตลาดมานะคะ ก็บ่มี ก็เลยต้องมาตำกุ้งในตู้เย็นเฮากินแบบนี้เลยนะคะ แล้วมีผู้ใดเป็นคือแพทบ่ แพทเป็นคนกินข้าวค่ำน้ำค่ำทุกคน ถ้าบ่กินน้ำกินข้าวต่อบ่ได้นะคะ แต่กินน้ำแฮงกินข้าวได้หลาย นี่เป็นใด แซ่บบ่ แซ่บบ่ ถามเจ้าของเด้เนี่ย เนี่ยเฮาก็จะมีมะระนะคะ ผักไปก็จะมีมะระนะคะ มีบักแข้งและมะเขือพวงนะคะ แล้วก็เขือเปราะนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ แพทตำน้ำจิ้มเอง บอกเลยว่าแซ่บจริงๆทุกคน นี่เป็นใด เป็นใด อยากกินนำบ่ล่ะคะ บ่แม่นของเหลือนะทุกคน อันนี้คือของที่แพทตักแยกออกมากินต่างหากแล้วนะคะ แล้วก็มากินอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นรอบเที่ยง เอ้ย รอบบ่ายแล้วนะคะ เด็กๆหลับแล้วก็เลย เอ้า เริ่มหิวข้าวแล้ว เรามากินข้าวหน่อยนึงแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก่อนจะขึ้นมาเบิ่งเด็กน้อยแล้วก็มาป้อนข้าวพี่บอลอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน อากาศร้อนมาก หม่องใดอากาศร้อนคือแพทบ่ ที่กรุงเทพฯนะคะ อากาศร้อนสุดๆไปเลยค่ะ อยากบอกว่าร้อนสุดมากๆ ร้อนแบบเหนียว ร้อนแบบ ร้อน ร้อนนะคะ ร้อนมากจริงๆค่ะ โอเคค่ะทุกคน มื้อนี้กะมาฝากคลิปไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากทุกคนกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดเป็นกำลังใจให้แพทนำแหน่เด้อค่ะ แล้วก็ฝากช่อง Pat Pailinn ด้วยนะคะ สิพาทุกคนไปกินไปแซ่บนะคะ พากินพาแซ่บนะคะ แน่นอนนะคะ อาหารลาวๆบ้านเฮานะคะ อาหารอีสานบ้านเฮาไม่แพ้เลยภาคอื่นแน่นอนนะคะ รับรองว่าแซ่บนัวแน่นอน เพราะว่าไม่ขาดปลาแดกค่ะ ไปกันลุยกันเลยค่ะ มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ